สวัสดีครับเกษตรวันหยุดครับ มื้อนี้ มาช่ำกิ่งบักซีดา กิมจูนะครับ พี่น้องเนาะขยายเพิ่มนะครับมีผลผลิตเท่าครับ บ้านสวนครับผมตั้งใจเฮ็ดให้มีอาหารการกินตลอดทั้งปี นะครับ อยู่ให้พอเพียง อยู่ให้ ลดรายจ่ายนะครับนี่ครับ ลองผิดลองถูกครับพี่น้อง ถึงได้มาขนาดนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ผลผลิตก็เริ่มจะออกผมจะเฮ็ดให้ออกได้ทั้งปีนะพี่น้องเนาะพักต้นน้ำเฮ็ดออกไปน้ำนะครับสลับต้น ก็จะมีผลผลิตกินนะครับ ทีนี้ตาดอกก็เกิดไม่เรื่อยๆครับพี่น้องกำลังโน้มกิ่งเนาะ พอดี มีผู้สั่งจองนะครับ ผลไม้บ้านสวนอินทรีย์ 100% ครับใส่มูลวัวมูลควายนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมี มะม่วงนะครับ มีบักม่วงน้ำดอกไม้บักม่วงหลายๆชนิดนะครับสิเอา ขยายเพิ่มปีหน้านี่อาจจะ เกี่ยวข้าวแล้วก็อาจจะต้องเฮ็ดเลยนะครับ เพราะว่า คือคิดแล้วต้องทำนะครับถ้าคิดแล้วบ่เฮ็ดนี่มันจะผัดวันประกันพรุ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับจังไดก็วิถีเกษตรบ้านเฮาครับ ผม อยู่ให้ง่ายอยู่ให้เงียบนะครับ อยู่เรียบๆอยู่ให้ง่ายนะครับ คิดแล้วต้องเฮ็ดครับแต่คิดแล้วบ่เฮ็ดก็บ่เกิดประโยชน์หยังครับบ่ต้องไปสอนผู้ใดครับ สอนเจ้าของให้ปลูกได้ก่อนให้เฮ็ดได้ก่อนนะครับ พี่น้องเนาะ ผลผลิตก็ออกอยู่เรื่อยๆครับผมก็ชำกิ่งไปเรื่อยนะครับชำกิ่งออกเพิ่มๆนะครับ นี่ครับ ผลจะขาวนวลครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่นะครับ นี่ครับ ผลผลิตก็จะออก ให้ออกทั้งปีนะครับ พี่น้องนี่นะครับ บางลูกอาจจะบ่โตนะครับ แต่ว่ารสชาติจะกรอบนะครับนี่ครับ ครับผมมีผลผลิตกินทั้งปีพี่น้องนะครับ นี่ครับมุมกว้างๆครับผม นี่ครับ ฝรั่งนะครับ ปลูกอยู่ปลูกกินครับพี่น้องยังบ่ได้ซื้อเขาลดรายจ่ายนะครับ ลดอาหาร ลดการซื้อลงนะครับ พี่น้องเราก็จะมีผลผลิตกินทั้งปี นะครับเดี๋ยวยางไปเบิ่งมุมนั่นเนาะ นะครับ นี่ครับ นะครับเนี่ย พี่น้องเนาะนะครับ เป็นมุม นะครับ ฝรั่ง บ่แม่นบ่ได้ปลูกแต่ฝรั่งอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อเฮาปลูกหลายอย่างนะครับปลูกผสมผสานนะครับบ่ได้เน้นพืชชนิดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ผมพยายามเน้นหลายๆอย่างปลาขาวมาพาดข้อเนี่ยโอ้ยมาโกเป็นตะนาย นะครับ คนจังเขากับวิธีเกษตร นะครับ บ้านสวน เฮ็ดบ้านสวนแต่ยกโกโดเลยซื้อเขากินนะมันก็บ่ผ่านเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ พยายามฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ ต้องการเอาความสุขมาแบ่งปันนะครับ ผลผลิตออก ตัวนี้เจอขอบกพร่องอยู่ครับ เอา กระดาษ A4 มันจะบ่ดียามฝนนะครับพี่น้องเนาะผมเอามาทดลองเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ตั้งใจเอามาอันนี้ 100%ดอกเอามาทดลองเบิ่งว่ามันจะ สามารถนำมากำมาใส่ได้บ่นะครับแต่ น่าจะเหมาะในช่วงหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ตัวนี้ หน้าฝนบ่เหมาะเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าฝนกระดาษพวกนี้มันกันชื้นบ่ได้ครับ นี่ครับ นี่ก็ทำกิ่งไปเมื่อกี้นะครับ ผลผลิตก็จะออกเรื่อยๆนะครับพอดี โน้มกิ่งตั้มสาว นะครับ เราก็ปลูกหลายอย่างนะครับบ่ได้ปลูกอย่างเดียวเนาะกล้วยเน้นกล้วยเน้นอาหารการกินในครัวเรือนก่อนครับให้พ่อกินก่อน พ่อกินพ่อใส่นะครับ เอาถึง มีผู้ขอซื้อขอแบ่งปันเราก็แบ่งปันในชุมชนเรานะครับ เพื่อให้บ่ได้ซื้อของที่แพงมากนักนะครับแล้วก็กินอาหารที่ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขากินแซ่บกินอร่อยนะครับมันเขาก็ อุดหนุนนะครับเขาก็มาอุดหนุนขายบ้านเฮาขาย20-30 บาทนะครับบ่ได้ขายแพง นะครับ ขายราคาสูงเพราะว่าหยังบ้านเฮารายได้บ่ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาไปขายหลายโพด หวังแต่เงินหลายก็ มันก็สิผู้อยากกินก็หลายอยู่ดอกครับแต่ว่าเพิ่นก็สิกำลังซื้อบ่หลายนะครับลูกหลานก็สิบ่ได้กินนะครับโจทย์ที่ตอบโจทย์ที่สุดก็คือ ให้ผู้บริโภคนะครับเข้าถึงได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ครับหน่วยนี่เลยครับนี่ครับ นะครับ ผลผลิตพยายามจะเฮ็ดให้ออกทั้งปีนะครับ พยายามคุมหนึ่งระบบน้ำคุมได้แล้วนะครับต่อไปเฮาก็ ดูแลเรื่องของมูลสัตว์นะครับการจะให้มูลสัตว์ว่าจะให้เวลาใดควรจะให้เวลาใดนะครับมูลสัตว์ต้องแห้งนะครับ เฮาพยายามจดเป็นข้อมูลไว้เนาะ นะครับเพื่อให้รสชาติมันจะกรอบนะครับ ครับผมไม่ได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับผมสวัสดีครับ